ยกมือขึ้นมาได้ฮะอาจารย์ข้างๆไม่ว่าหรอกครับผมน่ารักมาก ยอมยกกันซะห้ามขัดขืนและยกมืออ่ะจะมือฉันไม่ปล่อยเธอรอดไปเธอโดนข้อหาบอกว่าเธอนั้นหลายใจเธอได้ยินไหมขอให้เข้ามามองดู เธอมีใครในใจไหม baby I wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะถ้าจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยถ้าไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วฟังไปได้ห้ามเธอขัดขืน ฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับ ด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะโอ้ขังเธอเอาไว้ขังเธอไว้ในหัวใจมัดใจเธอไว้ห้ามไม่ให้เธอหนีไปเธอห้ามประกันคนเขาหากันวุ่นวายคิดให้ลืมไปเดี๋ยวไปทำร้ายใครข้างเราว่าไงครับ เธอมีใครในใจไหม baby I wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอจะยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on มาแล้วฟังไปได้ห้ามเธอขัดขืน ฉันคงต้องจับสักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ อยากให้ทุกคนร้องคำว่าจับนะครับผมมาร้องพร้อมกันนะฮะ จับฉันคงต้อง รอบหนึ่งรอบหนึ่ง จับยกมือขึ้นมาว่า น่ารักมากครับ จับหัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Let's go. Yeah, come on. ฉันขอเช็ค LOVE เธอมีใครในใจไหม baby I don't wanna hurt you lady ห้ามเธอฝ่าฝืนนะเธอจะยอมเชื่อฟังก็ปลอดภัยเธอไม่ยอมทำตามก็จบไปโอ้ come on my love ฟังไปไหน ดังๆว่าไงครับ ฉันคงต้อง สักทีนะ ถ้าเธอจะปล่อยเอาไว้ลำบากนะ ยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซะ หัวใจเธอจับมามัดให้ด้านนี้ก่อนมาจับฉันคงต้อง สักทีนะอีกรอบ ขอบคุณครับผมด้านนี้บ้างครับ ยกมือขึ้นมาให้ น่ารักมาก หัวใจเธอจับมามัดให้อยู่ซะ Yeah, come on. Hey baby, let's go.
สวัสดีครับสวัสดีทักทายทุกคนอีกรอบนึงนะฮะผมก้าววรกรนะครับผมรู้จักไหมฮะ น่ารักมากเอ๊ะด้านนี้เสียงดังอยู่เมื่อกี้ได้ยินพี่ตั้มนะฮะพี่ตั้มได้พูดว่าด้านนี้มีคนบ้าเยอะกว่าแต่ก็คิดว่าด้านนี้คนก็น่ารักเหมือนกันนะครับผม น่ารักมาก สวัสดีข้างหลังด้วยนะครับผมอาจจะไปไม่ถึงแต่ขอดูมือหน่อยฮะ ขอบคุณครับ ด้านนี้นะฮะเขามีเสียงดังนะด้านเราก็สามารถเสียงดังได้นะอาจารย์ครับผมอาจารย์ไม่ดุใช่ไหมครับ ไม่ดุนะครับ กั้งอาจจะได้ลงไปเต้นกับทุกคนให้แบบว่าสนุกขึ้นเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ถูกต้องกินน้ำถูกต้องครับ เอ๊ะ แค่แอบไปกินน้ำแป๊บเดียวไม่คุยกันแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้นะฮะเพลงจับนะฮะก็ใครได้ดู MV แล้วบ้างเอ่ย อ้าวแล้วเวลาไหนไปเรียนละจ๊ะ ตั้งใจเรียนด้วยนะจ๊ะนี่ ขอบคุณมากครับแต่วิวก็ได้3 ล้านไปแล้วก็อาจจะน้องๆดูไปแล้วล้านหนึ่งนะครับผมขอบคุณมากก็เมื่อกี้นะฮะเพลงจับนะฮะเพลงต่อไปนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับใครรู้จักเพลงนี้บ้างจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวะ อีกรอบหนึ่งจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา น่ารักมากไปฟังเลยครับ ตบมือกันได้ โอ้ไปจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาวะจ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีเดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง มาอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวเธอรักไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเพลิมไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ดังๆอีกรอบหนึงได้ไหมครับไปจ้าจ้า ก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายก็เลยฉันว่าอย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมากันสั้นๆจะรักฉันหรือยังก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจ ไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง ใครที่สนุกแล้วนะฮะอยากจะลุกขึ้นมาเต้นหรือว่าอยากจะมาตรงนี้ยังได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะขอให้สนุกร่วมกันไปนะครับขอดูมือหน่อยครับ ขอดูมือหน่อยมาตบมือพร้อมกันไป น่ารักมาก อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมาปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปกอดแล้วเธอจะว่ายังไง ท่อนสุดท้ายแล้วนะครับไปจ้าจ้าดาดาเอาจ้าจ้าจ้าดาดาวะ จ้าจ้าดาดาไปจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา ขอบคุณครับ มา ขอบคุณสำหรับส่วนร่วมคู่เมื่อกี้นะครับผมน่ารักมากนะฮะตอนนี้เริ่มสูสีกันแล้วนะครับด้านนี้กับด้านนี้นะฮะถ้าสมมติทุกคนรวมมือกันแล้วก็สนุกพร้อมกันน่าจะสนุกกว่านี้นะครับผมก็เมื่อกี้คนใจง่ายใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกเลยฮะว่า2เพลงเมื่อกี้นะครับเป็นแค่2เพลงน้ำจิ้มนะเพราะว่าเพลงต่อไปนี้นะครับผมเป็นเพลงของโครงการนี้ฮะเมื่อกี้ใครเข้ามาได้ดู MV Bio Gang บ้าง ที่ได้ดูเพราะว่านั่งรอนานแล้วก็ดู MV อยู่ใช่ไหม ถูกต้อง นี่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 เห็นเปล่า สวัสดีฮะสวัสดีฮะครับผมจะบอกนะครับว่าเพลงนี้นะฮะไม่เคยไปโชว์ที่ไหนนะครับวันนี้จะมาโชว์ที่นี่และก็พร้อมท่าเต้นนะครับผมจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ Bio Gang ครับผม มารวมกันสร้างพลังที่สร้างสรรค์มาช่วยกันเริ่มผลักดันถิ่นฐานเรามาช่วยกันเริ่มใส่ใจช่วยดูแลมันให้ดีอย่างเก่า จะที่ท่องเที่ยวจะพืชพันธุ์อาหารวิธีพื้นบ้านแบบท้องถิ่นของเราเคล็ดลับของภูมิปัญญาวิธีของการพืชผักแบบเก่า ช่วยรักษากันอนุรักษ์กันให้มันยืนนาน ต้องช่วยกันสืบสานให้มีเรื่อยไป มาแล้วครับท่อนฮุกไปมามามาเราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีใกล้ๆตัวเรา Come on มามามาเราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา ใช้ทรัพยากรไปให้เกิดผลช่วยคิดและค้นให้ประโยชน์คุ้มค่า ให้ใครชื่นชมในภูมิปัญญา ช่วยรักษากันอนุรักษ์กันให้มันยืนนาน Hey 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 ต้องช่วยกันสืบสานให้มีเรื่อยไป ร้องได้ไหมครับว่ายังไงเอ้า เราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีใกล้ๆตัวเรา Come on มามามาเราไบโอแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นไบโอแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา ไป ยกมือขึ้นมาได้เลยครับน่ารักมากครับเอาโบกมือกันหน่อยมา ไอ้ข้างหลังน่ารักมาก ข้างหลังแซงทางโค้งแล้วนะฮะ5 6 7 go มามามาโรบายโย พวกเรามารวมหัวใจเป็นบายโย ช่วยกันใส่ใจ take care ดูแลของดีที่ใกล้ตัวเราด้านนี้ว่ายังไง มามามาโรบายโย สุ อา บายโยแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา มาอีกท่อนหนึ่งนะครับผมไปมามามาโรบายโยแกงพวกเรามารวมหัวใจเป็นบายโยแกงมาช่วยกันอนุรักษ์ของดีที่มีในบ้านเรา ขอบคุณครับ ตอนนี้เหงื่อเข้าตาเต็มๆแล้วนะ มีใครอยากเช็ดเหงื่อให้ไหม อุ้ยข้างหลังทั้งนั้นเลยไปไม่ถึงแน่เลย ข้างหน้าด้วยเหรอตรงนี้ ไว้ถ้าเดินไปหาเช็ดเหงื่อด้วยนะครับโอเคนะ โอเค ทำไมน้องๆต้องพูดแบบว่าดื่มน้ำอีกแล้วดื่มน้ำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ครับผมเหงื่อออกมาก็ต้องดื่มน้ำนะฮะทีนี้นะฮะเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ร้องเพลงไบโอแกมไปแล้วนะฮะแต่ว่าจริงๆอยากให้ทุกคนแบบว่าสนุกมากกว่านี้อีกลุกขึ้นเต้นมากกว่านี้เมื่อกี้เห็นแล้วว่าด้านนี้เริ่มสนุกด้านนี้ก็สนุกตามข้างหลังก็สนุกตามนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเพลงต่อไปนะเป็นเพลงที่บิวอัพแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกร่วมกันไปนะครับใครท่อง ABC ได้บ้างครับผม ท่องได้เปล่า A B C D ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องรู้จักว่าแม้กระทั่งอาจารย์นะครับอาจารย์ยังร้องได้นะฮะ ABC เพราะฉะนั้นนะฮะไปบิวด้วยเพลงนี้กันเลยครับ ABC ชักกระตุกครับผม อยากลุกขึ้นเต้นเต้นเลยนะฮะ 1 2 3 4 Are you ready? คนหนึ่งเลยครับผม ABC บอกว่าร้องกันได้ใช่ไหมอยากให้ร้องดังๆนะครับผม
Ladies and gentlemen.
Welcome to the classroom. Let's sing along together. รอฟังอยู่นะไป ดังๆ Q R S T U N V W X Y and Z. Yeah. ตามอีกตามอีก Are you ready? ไปต่อกันเลยครับขอใจเธอแลกเบอร์โทรครับผม ลุกขึ้นเต้นได้เลยเพลงนี้ ไป ดีมากดีมาก แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางเราเลยอยากบอกจังเลยจึงไปรีบโทรหา รอว่ายังไงไป น่ารักมาก แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้ ยไปหาแล้วนะจ๊ะ ใจคงหาดู หากเบอร์โทรที่เรามีไม่มี ลุกขึ้นเต้นเลยลุกขึ้นเต้นเลย มีเบอร์ไหน เอาใจและใจยังดีไว้ก่อนและไปหาข้างหลังมาดีกว่า เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าเอ้าเอ้าเฮ้ยร้องไม่ได้เนี่ย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากใช้ได้ครับผมหัวใจว่าร้องไม่ได้เปล่า กลับไปใจเก็บ ขอบคุณครับ เอ้าเอ้า น่ารัก ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทรโอ้ ย โอ้ เบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสายว่า ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าข้างหลังว่ายังไง ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้กลัวออกลุกขึ้นมาเต้นด้วยกันได้นะฮะเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ได้ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้ ไปกันเลย
เอากรี๊ดดังๆกรี๊ดดังๆ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะฮะน้องกั้งเชิญบนเวทีเลย
พี่กั้งอยู่ข้างบน
โอ้มีเอาดึงสติกันหน่อยลูกดึงสติกันหน่อย นะฮะ สติกระเจิดกระเจิงสวัสดีครับผมโอเค
ครับผม สวัสดีครับพี่ตั้มฮะ
ทานน้ำก่อนเลยเหรอ ดูท่าแล้วเสียน้ำเยอะมากเลยเมื่อกี้เนี่ยมีใครแอบควักจักรแล้น้องกั้งไปบ้างเมื่อกี้ ยกมืออย่างน่าไม่อายเลยทีเดียว
ไม่ได้ข่าวว่ายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยนะฮะ
โอ้ ตรงไหน
ได้ข่าวว่ายังไม่ได้ไปตรงนั้นเลยนะแต่ยกมือแหละ
ตรงนี้ฮะ อ๋อเขาบอกว่าน้องยังไม่ได้เดินไปตรงนั้นเลย แล้วแกไปควักตอนไหน ฮะ อ๋อได้จับมือ
จับมือ
ได้จับมืออ่ะโอเคแน่นอนนะฮะสนุกสนานการเปิดเป็นมินิคอนเสิร์ตกันเลยทีเดียวไหนใครชอบขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใด นักเรียนที่มานั่งดูว่ามีความสุขแล้วแต่อาจารย์มีความสุขยิ่งกว่านะฮะ อุปกรณ์พร้อมไม้โซมงเซลฟี่ เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้
บางทีครับผมอาจารย์หลายท่านก็สนุกร่วมกันไปตามอย่างด้านนู้นเมื่อกี้ก็เห็นขึ้นมาเต้นด้วยกัน
ถูก ใช่เมื่อกี้เห็นนี่ฮะคนที่ยืนพิงฝาผนังเมื่อกี้เคลี้ยงกล้องทิ้งเลยนะฮะ
ใช่ครับผม โอ้โหอย่างนั้นเลยทีเดียวบอกนะครับก้าววรกรนะฮะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับวันนี้ก็เมื่อกี้ได้มินิคอนเสิร์ตเรื่องมองมาเป็นคนสนุกไปแล้วต่อไปนี่คือเข้าวิชาการแล้ว
ครับ ใช่
ใช่เราก็ต้องเอาอะไรมาหลอกล่อน้องนิดนึงก่อน <laughs> ไม่ใช่อยากให้สนุกไปร่วมกันแล้วก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรอีกมากมายครับผม
สนุกอยู่ ไหนใครอยากดูพี่กั้งโชว์เอวอีกสักทีหนึ่งได้ไหมฮะ เด็กสมัยนี้ไม่ค่อยหื่นกามเท่าไหร่เลยนะฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยฮะแต่ข้างหลังยกมือกันเยอะเลยฮะ
สอนหน่อยสอนหน่อย
เป็นเพลงจับแล้วกันครับมันจะเป็นท่อนที่บอกว่าจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยวีซ่าใช่ไหมครับก็จะเป็นว่าจับช่วยกันร้องได้ไหมล่ะ
จับ ช่วยร้อง
เก่งมากจับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซ่านะครับ1 2 3จับยกมือขึ้นมาให้จับด้วยดีซ่า
เฮ้ย
เบาๆ
ถ้ากั้งจะทำขนาดนี้เฮ้ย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 
ถ้าพี่จะทำขนาดนั้นผมก็ไม่เป็นไรเกรงใจ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ครับผม
อ่ะโอเคแน่นอน
ฮะ
เป็นปีแรกด้วยสำหรับการรับบทบาทหน้าที่ Bio Ambassador ของเรานะฮะรู้สึกไงบ้างกับการได้รับหน้าที่นี้
ใช่ครับผม ใช่ครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าจริงขอบคุณทางเปโนมากเลยนะครับที่เลือกการให้มาเป็น Bio Ambassador ของ Bio Gang นี้ ตามครับ ผมตามน้ำอะ <laughs> ขอบคุณมากครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็จริงส่วนตัวเป็นคนที่สนใจด้านอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าจริงถ้าไม่ใช่แค่ประเทศไทยของเราแต่ว่าทั่วโลกตอนนี้ก็รณรงค์กันอยู่ใช่ไหม
ถูก
ก็เคยคิดเหมือนกันว่าเมืองไทยน่าจะมีแบบว่าเป็นโครงการอย่างนี้ดีๆขึ้นมาด้วยครับแล้วก็ยิ่งเราได้มาเป็น Bio Ambassador เองก็ดีใจมาก
ครับผมถูกต้องแล้วนะฮะเอาล่ะแน่นอนเลยถามหน่อยดีว่าการคิดว่าน้องๆเยาวชนไทยยุคปัจจุบันนี้ควรให้ความสนใจกับเรื่องราวของทรัพยากรชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหน
มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมก็ควรจะบอกว่ามากๆเลยด้วยซ้ำนะอย่างเช่นกั้งอย่างเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้อายุต่างกันมากนะถึงหน้าจะไปไกลแล้วนะ
อ่าฮะ เฮ้ย
<laughs> แต่อายุเนี่ยเท่าๆกันอยู่อะไรเงี้ยใช่เราก็เป็นคนหนึ่งที่ยังเป็นอยู่ในวัยรุ่นแล้วก็รู้สึกว่าสนใจด้านนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเราให้คิดเลยว่ามันคือสิ่งที่เราสามารถเอามาเป็นประโยชน์เราได้ใช่ไหมฮะอย่างเช่น
ครับ ถูกต้อง
ทรัพยากรชีวภาพอย่างเงี้ยครับผมอย่างเช่นทุกคนอาจจะงงว่าในทรัพยากรชีวภาพมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยจริงๆสิ่งที่ใกล้ตัวเราเงี้ยฮะ
คืออะไร ถูกต้อง
ที่เป็นแบบว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยที่เราเอาสามารถมาใช้ประโยชน์อาจจะทำเป็นน้ำหอมก็ได้สมมติพืชบางพืชอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาทำเป็นน้ำหอมแล้วก็จ่ายเป็นรายได้เพิ่มได้ด้วยใช่ครับก็อยากให้น้องๆที่แบบว่าเริ่มสนใจตรงนี้อยากได้รายได้ในตอนเรียนเนี่ยก็สามารถเอามาร่วมทำกันได้ครับผม
นะฮะ ครับ อย่างเช่นดอกมะลิหอมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ฮะและจริงๆแล้วอยากให้น้องๆเป็นคนที่คอยสืบทอดต่อไปด้วยครับผมเพราะว่าอย่างเช่นถ้าสมมติรุ่นเราหมดแล้วอย่างเงี้ยแล้วรุ่นต่อไปถ้าสมมติไม่มีน้องๆมาช่วยกันต่อเงี้ยก็จะหายไปใช่ไหมฮะก็อยากให้น้องๆเป็นหนึ่งในคนนั้นที่สามารถสืบสานนี้ต่อไปได้ด้วยครับผม
ถูก ครับ ถูกต้อง ถูกต้องผมปรบมือสิครับ โอ้ย
ขอบคุณครับ
เห็นไหมฮะสุดยอดขนาดนี้อ่ะเชิญชวนหน่อยดีกว่าสำหรับหลายๆท่านในวันนี้อาจจะเป็นตัวแทนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะก็แน่นอนอยากให้น้องกั้งเนี่ย
ครับผม
พูดเชิญชวนให้ทั้งอาจารย์และก็น้องๆเนี่ยกลับไปที่โรงเรียนแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาสู่ไบโอแกงของเราครับ
ครับผมอันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าไบโอแกงของเราไม่ได้มีแค่กิจกรรมที่แบบเป็นหลักการเท่านั้นแล้วก็มีเกมแล้วก็มีอะไรต่างๆให้น้องๆได้สนุกร่วมกันไปนะฮะอยากให้น้องๆนะฮะ
ครับ ถูก
คุณครูหรือว่าน้องๆที่ได้กลับไปหาโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ไปบอกเพื่อนๆต่อว่าพี่กั้งหล่อขนาดไหน
เอ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไปเกี่ยว ไปบอกเพื่อนๆต่อว่าโครงการนี้สนุกขนาดไหนครับผมแล้วก็จริงๆแล้วถ้าสมมติใครที่ร่วมโครงการสามารถชิงถ้วยพระราชทานได้ด้วยครับผมและน้องๆก็ยังจะเป็นคนที่ได้จดบันทึกของการแบบว่าเราได้ใช้ชีวิตใช้ได้ประโยชน์อะไรได้ขนาดไหนเป็นของฉบับเยาวชนด้วย
ครับผม ครับ ครับ ถูกต้อง
ใช่ครับผมก็อยากให้น้องๆมาร่วมเป็นโครงการนี้นะฮะโครงการไบโอแกงของเรานะครับผมใช่ฮะ
มากันเยอะๆนะฮะอ้าวไหนใครว่าน้องกั้งหล่อขอเสียงหน่อยเร็ว
ก็เล่นมุกไปอย่างนั้นนะครับผม
อันนี้คือกรี๊ดเลยนะ
ไหนใครว่าพี่หล่อขอเสียงโห่หน่อยเร็ว
พี่ชมตัวเองทำไมอะชมตัวเองทำไมครับผม
ใจมาก อ่ะโอเคแน่นอนตอนนี้ผลงานมีอะไรบ้าง
ผลงานตอนนี้นะฮะก็มีจับใช่ไหมครับผมเป็นซิงเกิลแรกนะฮะ
ครับผม เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะ
ฉันคงต้องจับไม่จริงๆมีซิงเกิลที่2ด้วยครับผมมีชื่อเพลงว่า โอ้น่ารักมากชื่อเพลงว่าขอเป็นคนสุดท้ายครับ
ขอ
ใช่ฮะ
น้องคนนั้นยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิ ยิ้ม
ไหน
กรุณาดัดฟันครับผมนะฮะ
ไม่แกล้งน้องเขาครับผมก็เพลงขอเป็นคนสุดท้ายสามารถติดตามดู MV ได้แล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ฮะจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับผมเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ชื่อว่า
ครับผม เฮ้ย
Seven Wonders ครับผม
ไหนใครซื้อบัตรแล้ววะ
รู้จักใครซื้อบัตรแล้วบ้างข้างหลังหมดเลย
โดนไงข้างหลังด้วย เอาสิ
ต้องบอกเลยนะน้องๆคนไหนนะที่ชอบ The Star นะฮะเพราะว่าไม่ใช่มีแค่KANGครับ
มีอีกเหรอ
มี 7คนนะ Seven Wonders KANG เป็นหนึ่งใน 7เพราะฉะนั้นนะฮะจะมีพี่กัน
โอ้ย อ่า
พี่ฤทธิ์
อ่าฮะ
พี่โตโน่
อ่าฮะ
พี่ตั้ม
อ่าฮะ
พี่แกงส้ม
อ่าฮะ
แล้วก็พี่ฮั่นครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมพี่ฮั่นต้องแข่งอย่างนี้เลย
มันเป็นท่าเอกลักษณ์ของพี่เขาอะเราก็ไม่ได้อยากจะขโมยเท่าไหร่นะจริง
อ๋อเป็นท่าเอกลักษณ์ของเขา เออ เฮ้ยใจเย็นๆดิน้องพูด
เฮ้ยพี่พูดมาดีๆก็ได้ครับ
เฮ้ย
ใช่ ใช่ก็จะบอกคอนเสิร์ตนี้มีวันที่ 4 วันที่ 5 กรกฎาคมครับใครอยากจะมาสนุกร่วมกับพวกเรา
เอ้ย
7 คนนะซื้อบัตรได้แล้วครับผมไฮเนเก้นเมเจอร์ใช่ครับ
เร็วๆนี้แล้ว ใช่เอาเถอะเอาท่าเอวเชิญชวนนะมาด้วยนะครับวันที่4ที่5นี่เลย
จริงๆก็ค่อนเกรงใจนะฮะไม่ค่อยอยากจะทำเท่าไหร่ เมื่อกี้ไม่ได้ทำนะไม่ได้เห็นเนาะ
เอาแล้วคนบ้าเจอกับคนบ้าเหลืออีก3จังหวัด โอเคอ่ะตอนนี้เมื่อกี้ลงไปสัมผัสแล้ว
ครับผม
ได้วิ่งให้น้องๆได้ดมกลิ่นตรงกลิ่นตัวเลยแล้ว
ครับผม
คราวนี้เราเอาน้องๆขึ้นมาบนเวทีดีกว่า
เราดมกลิ่นตัวน้องบ้าง่แต่
ใช
ดีดีครับผม
อ่ะมีใครอยากขึ้นไปเล่นแข่งกับพี่KANGบ้างไหมครับ โอ
มีอ้ยู่
ย อยากขึ้นใช่ไหมถ้าอยากขึ้นไม่ให้ขึ้นพวกนั้นนะฮะที่ยกมือนะฮะ
ใครไม่ได้ยกมือครับ
เอางี้ดีกว่าวันนี้มากันหลายโรงเรียนมากด้วยเวทีของเราเอาสักกี่คนดี1 2 3 4 5 6 7 8 8ดีกว่า
8 คนนะครับผม
8 คนครับ8 คนส่งตัวจี๊ดมาหน่อยที่แต่ละโรงเรียนนะฮะเอา
แต่เราเรียน